ครับ สวัสดีครับ เช้าวันอังคารที่ ยี่สิบห้า เมษายนครับ วันนี้มาอัปเดตการเจริญเติบโตของเมล็ดพันธุ์ผักหวานป่าของไร่สุขสวัสดิ์ครับ ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะฮะ แล้วก็เช้านี้ผมกับแฟนก็มาเก็บยอดผักหวานป่าด้วยครับ ก็มีให้เก็บทุกๆวันนะครับ แต่เราก็เก็บ วันเว้นวันนะครับ เพื่อให้ได้ปริมาณผักหวานป่าที่ มากนะฮะ ก็ บางต้นเราก็ไม่ได้เก็บนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเก็บเราตัดแต่งนะฮะ เราก็จะได้ ยอดผักหวานป่า มีให้เก็บทุกวันครับ แล้วก็ ให้น้ำให้ปุ๋ยนะฮะ ผักหวานป่าเป็นพืชที่ปลูกไม่ยากไม่ง่ายครับ ก็โซนนี้ปลูกด้วยเมล็ดนะครับ โซนนี้ก็ แปด ปีกว่านะครับ เกือบ เก้า ปีนะครับ อ๋อ ลืมไป นี่นะครับผักหวานป่าก็ สุกครับ แต่ว่า ความสุกสดที่จะสามารถขยายพันธุ์ได้นี่มัน อ่า ต้นนี้ก็ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ครับ แฟนผมกำลังเก็บยอดผักหวานป่าอยู่นะฮะ อันนี้ก็เป็นยอดผักหวานป่านะครับ ที่ เราเก็บเช้านี้นะฮะ นี่ครับ จะเห็นว่าพวงนี้สุกนะครับ พวงนี้ยังสุกไม่เต็มที่นะครับ บางต้นก็ยังไม่สุกนะครับ ก็ไม่เท่ากันครับ แต่ว่าได้เราจำหน่ายทั้งเมล็ด สุกสดนะฮะ แล้วก็ เมล็ดแห้งนะฮะ แล้วก็ เมล็ดงอกแบบเป็นต้นนะครับ ปลูกด้วยเมล็ดเป็นการปลูกที่ อ่าช้า และมั่นคง แต่ก็ไม่ช้ามากครับ สอง ปีนะฮะ สองปี สามปีก็สามารถเก็บยอดได้นี่ครับ เป็นยอดผักหวานป่าของไร่เรา นะครับ ยามเช้า เช้าเช้านะครับ เป็นการเกษตรที่อยู่ในร่มนะครับ แล้วก็ เป็นพืชที่ ปลูกง่ายโตไวนะครับ นี่ครับ เราจะมีวิธีการปลูกการดูแลให้ สำหรับต้นนี้ก็ ยังไม่สุกนะฮะ ต้นนี้ครับ ก็ สุก นะครับ พร้อมจะขยายพันธุ์ แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ครับ สำหรับลูกค้าที่จองเมล็ดพันธุ์สุกสดของไร่เราก็ เสาร์นี้ครับ ก็สามารถมาเอาได้นะฮะ นี่ครับ อันนี้เป็นโซนบ้านไร่นะฮะ โซนบ้านไร่ โซนบ้านนา เดี๋ยวจะพาไปดูอีกนะฮะ ต้นนี้ก็ นี่ครับ ยังไม่สุกแต่ต้นถัดไปก็สุกแล้วนะฮะ พร้อมขยายพันธุ์แล้วนะฮะ เดี๋ยวผมไม่ได้โทรแจ้ง คุณลุงบุญนานะครับที่สั่งเม็ดพันธุ์จากไร่เรานะครับ แกสั่งเม็ดสุกสดนะครับไว้ สี่กิโลครับเสาร์นี้ก็ มาเอาได้แล้วนะครับ นี่อีกมุมหนึ่งนะฮะ ตอนนี้โอเคนะฮะ ก็เสาร์นี้ครับพร้อม ที่จะจัดส่ง อ๋อไม่ได้จัดส่งครับสำหรับเม็ดพันธุ์สุกสดนะครับลูกค้าจะต้องมารับเองที่ไร่สุขสวัสดิ์นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นส่วนบ้านไร่นะครับ นี่ครับก็ เก็บไปแล้วก็ลิไปครับก็จะมียอดผักหวานป่าให้ เรา เก็บทุกๆวันนะครับ ก็รับเพื่อนๆนะครับที่สนใจอยากจะปลูกผักหวานป่าก็เข้ามา ชมได้ที่ไร่สุขสวัสดิ์บ้านห้วยเดื่อครับวันนี้ก็มาอัปเดต เมล็ดพันธุ์นะครับผักหวานป่าของไร่สุขสวัสดิ์นะครับ วันนี้ก็ ทักทายยามเช้าครับเก็บยอดหวานป่าแล้วมาอัปเดต การเจริญเติบโต ของเม็ดพันธุ์ผักหวานป่าไร่สุขสวัสดิ์ครับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ